สวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับ วันนี้ผมมาแนะนำเหรียญราชันย์พันล้านหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมนะครับ นี่เป็นตัวอย่างเหรียญจริงเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ลงยาสวยงามครับ ลงยาแดงนะครับ ด้านหลังเป็นครุฑนะครับ ลงยาได้สวยงามมากนะครับ นี่หนึ่งเหรียญไม่มีห่วงนะครับ เหรียญไร้ห่วงนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับ นี่เลยลงยาดำนะครับ ตามรูปเลยนะครับ นี่คือรูปภาพตัวอย่างของเหรียญนะครับ เป็นไปแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปเป็นด้านหลังของเหรียญนะครับ ชัดๆนะครับ นี่เลย เป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นครุฑนะครับ แล้วก็มีเขียน 2564 ด้านล่างนะครับ ต่อไปเป็นรูปหลังนะครับ นี่คือการจัดสร้างของเขามีการจัดสร้างจริงๆนะครับ รุ่นนี้นะครับรอคาดการณ์ว่าน่าจะรอวัดเปิดนะครับ ค่อยจะเอาออกมาแจกจ่ายนะครับ นี่เลยนะครับ ต่อไปเป็นใบรายการจัดสร้างนะครับ นี่เลยนะครับ ใบรายการลุ้นโชคนะครับ สร้างกี่หลังไม่รู้นะครับ เมื่อกี้โอ้โหเยอะมากครับ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีเนื้อเงินลงยาราชาวดีพื้นแดง 99 เหรียญนะครับ เนื้อเงินลงยาราชาวดีพื้นฟ้า 99 เหรียญ แล้วก็เนื้อเงินลงยาราชาวดีพื้นเขียว 99 เหรียญนะครับ แล้วที่สร้างเยอะนะครับ ก็จะเป็นรายการที่ 58 กับ 59 นะครับ เนื้อทองแดงลงยา2สีม่วงแดงนะครับ สร้าง 1,199 เหรียญนะครับ แล้วก็รายการที่ 59 เนื้อทองแดงลงยา2สีนะครับ ฟ้าแดงนะครับ 1,199 นะครับ นี่เลยนะครับ ชุดแถมยกลังนะครับ เนื้ออัลปาก้าซาตินลงยา3สีแดงเขียวเหลืองนะครับ 299 ถ้าดูอย่างนี้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะสร้างประมาณ 299 ลังนะครับ เพราะว่าของแถมมีอย่างละ 299 นะครับ มีทั้งหมด 3 รายการนะครับ ที่เป็นของแถมนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าไม่ผิดนะครับ ก็จะสร้างประมาณ 299 ลังนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ลุ้นโชคนะครับ 189 บาทนะครับ แต่ไม่รู้ว่าตอนพระออกมาก็จะราคาเดิมหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้นะครับ นี่เลยนะครับ ใบรายการทั้งหมดอยู่ในนี้แล้วนะครับ พี่ๆทุกคนอ่านดูนะครับ แล้วก็ผมขอขอบคุณนะครับ คนที่กดติดตามนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ ผมมีผู้ติดตาม 100 คนแล้ว จากที่ผมไม่มีผู้ติดตามเลย ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคนที่กดติดตาม แล้วก็ผมก็มีกิจกรรมนะครับ แจกพระ 23 องค์นะครับ ผมได้ลงคลิปไว้แล้วนะครับ พี่ๆทุกคนเข้าไปดูในหน้าแรกของผมนะครับ คือให้ไปคอมเมนต์นะครับ ว่าคุณมีคนคอมเมนต์คนที่เท่าไหร่นะครับ พอถึง 1,000 ซับผมก็จะแจกพระนะครับ ผมก็จะเขียนกระดาษนะครับ หมายเลข1นะครับ จนถึงจำนวนคนที่คอมเมนต์นะครับ ว่าถึงเท่าไหร่ผมก็จะจับฉลากนะครับ 23 ใบนะครับ ถ้าตรงกับหมายเลขใครครับ ก็รับไปเลย 1 เหรียญนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ